อ่ะ ไป
อันนี้ผำน้ำ
ถ่ายหรือยังบอกด้วยสิ
หายครับ
อ่านี่เป็น
อยู่บ่ เอาปลาลาดหรือเปล่า
เป็นผำหรือไข่น้ำ
เนี่ยค่ะ
นะซึ่งปกติมันมีอยู่โดยธรรมชาติ แต่ว่าโดยธรรมชาตินั้นอาจจะไม่สะอาดแต่นี่เขาสามารถที่จะมาทำ
มันโตเร็วไหมครับ
เร็วค่ะสี่ถึงเจ็ดวันก็
อยู่ใน
เจ็บ
สระ
ค่ะ
ตักเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ค่ะตักเรื่อยๆอย่าปล่อยให้มันแก่ทิ้ง
ตักตักไม่หมดเป็นเลยใช่ไหมตักไม่พร่องเลยใช่ไหม
ค่ะมันจะขยายไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้ยยิ่งกว่าสลายอีกนะเนี่ย
ตักเสร็จก็ใส่ปุ๋ยต่อแล้วก็
เอาปุ๋ยอะไรใส่ครับ
ทำไมล่ะถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายไม่รู้เรื่อง
ถ่ายเลยครับ
ปุ๋ยผงเราที่เราใส่
ถ่ายก็คุยเลยสิสัมภาษณ์ ให้จงมาถ่ายให้มะ แล้วนั้นสัมภาษณ์ ไปไหนแล้ว
ตั้งตั้งไปก็ได้ครับ
ถ่ายไม่ได้เรื่องหรอกอย่างเงี้ย
ท่านมายามอะไรนั้น
อย่าเพิ่งไปมาสัมภาษณ์หน่อย
เอาฉันว่ายังไง
สุดยอดแล้วมันจะเป็นอาหาร
ปลาขี้ออกเป็ดกินเป็ดกินเกี่ยว
มันเป็นหัว
ได้เหรอ
ใหญ่ที่มันเป็นก้อยใหญ่นะ
ค่ะแข็งกว้าง
เหรอ
ก้อยใหญ่ที่มันเป็นปลูก
ไม่มีเยอะเดี๋ยวเอาไปใส่กระสอบปุ๋ยให้มากระสอบเลย
เอาสิท่าน
มาจะไปปลูก
เอาสิท่านนี่นี่มาดู
บุรี เอาไปคืนสู่ถิ่นนะ
เออมันนั่นน่ะพอดีสิกมาศคุณเพียรมาก่อนแล้ว
เมือง เหรอ
แล้วจะบิดให้ท่านลูกดึงว่าให้ท่านไปปลูกที่นาแรงรัก
ค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด็ดอย่าเพิ่งเด็ดอย่าเพิ่งเด็ดเอาไว้พรุ่งนี้เอาไว้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นี่นะครับ
พรุ่งนี้จะมาถ่ายอีกรอบ
นี่ละเนยเนยเอาปอแอแปะ
นั่น ที่โน่นก็มีนะท่านที่โน่นก็มีมีลูกเหมือนกัน
นี่ครับ ปิดได้แล้วครับ
เหรอ
ถ้าท่านจะเอาไปทำพันธุ์นี่ปิดแล้วก็ไปเก็บไว้
มีเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเลี้ยงครับ
อืม ใช่
อยู่อยู่อยู่กับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มา
แต่จริงมันลูกเล็กกว่านี้นะนี่มันบำรุงดีมันก็เลยลูกใหญ่
เหรอ เลยลูกใหญ่เลยนะ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนี้ฟักทองที่มันกินอะไร
หลายท่าน
นี่นี่ผักสดๆดิแถวเนี้ย
ก็มีไข่มีมะพร้าวมีน้ำตาล
พักบอกว่าท่านดอกแคเนี่ย
มีอะไรนี่นะครับ
เอาทำไม
ผมก็ไม่ไปรู้ <laughs> คือขนมสังขยาเขาก็จะมีสูตรของเขาอยู่นะครับ
ใส่
เราใส่ไปในลูกทองเนี่ยนะ
แล้วก็ควั่นฟักทองให้เป็นรูแล้วเอาเมล็ดออกนะครับ หลังจากนั้นก็ตีไข่แล้วก็มีส่วนผสมของขนม เป็นมะพร้าวเป็นน้ำตาลอะไรก็ช่างนะครับ
ครับ
ก็เทใส่อย่างนั้นเขาเอาเป็นนึ่ง นึ่งเสร็จก็ยกออกมาก็เป็นสังขยาก็ผ่า
กินทั้งลูกเลย
เหมือนเค้กนะครับผ่าเค้ก <laughs> ครับจะเอาพวงพอดี ตอนนี้ครับ อันนี้เอาไปสองลูกแล้วเหลือเหลืออยู่สองลูก ครับนี่ยอดมาทิ้งไว้เฉยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจปลูก
ถ้าปลูกมันจะขนาดไหนใช่ไหมท่าน
อ่าคือจะรักษาพันธุ์ไว้เอายอดมาทิ้งทิ้งไว้นะครับ
นี่พอดีเอาก้อน
เดี๋ยวผมจะทำเป็นคูแล้วก็
ใหญ่ๆ
เอายอดเสียบ
กับมันต่อเผือกนะหลาย
ครับ ถ้ามัน เอายอดปลูกนี่จะจะลูกดกกว่า ตัดเป็นท่อนๆไปปลูกนะครับ มันเนี่ยครับ <laughs> ทั้งหนึ่งครับ
ยังมีเตียงอยู่แล้วสอง
ผักชีผักชีลาวผักหอมป้อม
ยี่ลายี่ลา
มีลูกน้องอีกสามคน
ยี่ยี่ลาไม่มีไม่ได้เอามา
ไม่
อันนี้ผัก ผักชีใบเลื่อยครับ ครับ
อ๋อ
ผักชีใบเลื่อย
อ่ะหุงข้าวไว้
ผักชีลาวอยู่นู่น
กลับจะ
ครับผักชีลาวตรงนู้นอันนี้
ส้มตำ
หอมป้อม
กระเทียม
แล้วก็จะเอากลับอะไรมาเป็นบางอย่าง
ครับ
ลำบากป่ะอะไร
อยู่นี่ก็จะมีหลากหลาย
จะมาตัก
อันนี้สะระแหน่ครับ
ดิฉันนี่สงสัยจะได้ทำบันล
ตรงนี้ตรงนี้ ครับสะระแหน่ อันนี้พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงเหรอ
ครับพริกกะเหรี่ยง
เผ็ดมาก
อันนี้เผ็ด
เสียน
ครับ ดึงดูดแมลงวันทองดีมากนะครับตัวนี้ <laughs> เป็นบ่อที่เอาปุ๋ยผสมแล้วก็ดูดน้ำลดเลย ครับ
ใช้มือขุดนะ
ใช้มือขุดครับ
มือใครเนี่ย
มือสองมือสองคนช่วยกัน
มือสองมือสองมือใคร
<laughs> สองคน
ขุดขุดกี่วันเนี่ย
อันนี้สามวันครับ
สามวันก็ขุดได้แล้ว
ครับเกลือเทศนะครับ มีอ้อยแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะครับนี่ถั่วฝักยาวกำลังจะขึ้นนะครับอ่าเนี่ย ครับอันนี้คือป่าไผ่ครับแล้วก็ผสมผสานระหว่างอ้อยกล้วยแล้วก็ผักพื้นบ้านมีหม่อนมีตะกระเจี๊ยบมี มะเขือพวง มีมะละกอครับ
เป็นส่วนผสม
ครับ มีอะไรก็จะเอาไปก็เจ็บได้หลายอย่าง ครับ อันนี้ก็เป็นไม้ผักหุ่นไฮครับ
ใช้ทำอะไรได้บ้าง
อีสานเรียกผักหุ่นไฮอันนี้กินกับลาบ กินกับลาบจะอร่อย
แซ่บบ่
ครับอันนี้จะรสหอมเผ็ดเผ็ดร้อนนะครับ ของแท้ดั้งเดิม
รักสูง
ครับ
ยางจะเป็นผื่นใช่ไหม
ยางจะเป็นพิษครับคือต้นไม้เป็นพิษ
อ๋อยางรักที่เอาไป
ครับ ยางรักที่เขาไปทำลูกดอกพวก
เหรอ
นะครับ
เป็นพิษ
ลูกดอกเป็นพิษพวกนี้
อ๋อโดนแผลก็ตายเลยเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเขาคงจะมีส่วนผสมอีก
มีเมล็ดไหม
มีครับมี
เก็บไว้หน่อยนะ
ตรงนั้น อันนี้พระองค์
พระองค์นะ
ครับพระองค์ทางอีสานเรียก
ใช้ทำอะไร เหมือนกลุ่มเลย
อันนี้ก็ก็เป็นไม้ป่าครับ
ใช้กินได้ไหม
กินเดี๋ยวชิมดูก่อน
อย่าอย่าไป
ครับ กินได้ครับรสเปรี้ยว
อ๋อรสถ้าเปรี้ยวกินได้ใช่ไหม
เปรี้ยวฝาดนิดๆ ครับมันอยู่ที่รส
แล้วแล้วรสอะไรกินไม่ได้
รสเบื่อเมา กินนี่ลิ้นเราจะสัมผัสได้เลย นะครับ
อ๋อ
ครับมันจะลิ้นเราจะบอกว่าไม่รับ กิน
โตโยต้ากินได้ไหม
ฮะ
โตโยต้า
โตโยต้า กินไม่ได้
แข็งนะเป็นเหล็ก
ครับมันแข็งครับซิมดู
ไม่ได้
<laughs> เก็บเม็ดไว้ครับเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวแลกพันธุ์กับกับฟักทอง
เราแลกเขา
น้ำเต้า ครับ เขาชอบพันธุ์นี้พอดีเลยแลกกัน ได้ได้พันธุ์ฟักทองพันธุ์เนื้อแน่นดี
แล้วมีปูมีปลาไหม
ครับ ไม่มีครับไม่มีไก่ไม่มีปู
มีแค่น้ำเต้านะ
ก็ฮะมีน้ำเต้า นี่ก็จะอยู่ในร่มอันนี้ก็จะเป็นต้นหม่อนพันธุ์ลูก ลูกดก ครับนี่สามารถเกิดลูกได้ตลอดปี
เอาลูกไปทำอะไร
ลูกนี้จะไป ตำส้มหรือต้ม
เราต้องให้ไหมกินนะตอนนี้
ต้ม อันนี้ไม่ ไม่มีไหมไม่มีหม่อนเลี้ยงครับ อันนี้ให้คน ถ้าเหนื่อยๆมาก็เอาไปต้ม ตัวนี้จะบำรุงสมองดีมากนะครับตามผมกินถอนพิษ ตัวนี้จะลดจืด
แก แกโง่ได้
ครับครับ <laughs> โตหน่อยนะครับตัวนี้ จะใหญ่หน่อยนะครับ
ขอดูดิ
ครับเนื้อแน่นครับเนื้อแน่นหนักหนักด้วยครับ หนักประมาณกิโล
กี่กิโลเนี่ย
กิโลครึ่งกิโลครึ่งครับ
ลูกเล็กจะเนื้อแน่น
ครับ จะแซมตาม ตามป่า
พิษพิษได้คนให้เรา คนไปถึงที่เลย
อันนี้กล้วยมะลิอ่องเริ่มออกลูก
ลูกยา
มาจากสุพรรณบุรีนะครับเนี่ยกล้วยพันธุ์เนี่ย
แค่นี้ขายให้ท่านหมดแล้ว
กี่วันตกเครือ
ก็ประมาณแปดเดือน
เด้เอา คุณหนุนลูกงั้น
อ่อง สุกจะเหลืองสวยหวาน ครับมันจะหวานจัดกว่าธรรมดา
แล้วปีหนึ่งนี่กอหนึ่งมันจะออกกี่ครั้ง
น้องเก็บผักไว้
ก้อนหนึ่งออกครั้งเดียวครับอันนี้ไม่มีสองออกครั้งเดียว มีใหญ่สุดกว่านี้อีกอยู่มุมนู้น
โอเคของน้องก็ไม่เอาละ
มันอยู่กับการดูแลครับตัวนี้
เก็บแสดงว่าเก็บพันธุ์ได้แล้วเนี่ย
กี่เดือนได้ได้ลูกขนาดนี้
ก็สามเดือนครับสามเดือนตัวนี้ครับ
สามเดือนเร็วไหมท่าน
เอาได้มาจากนู่นนะ
ก็พูดนั่น
สวนสวนผสมเนี่ยดีมากเลยนะเนี่ย
ครับ
ต้องได้แดด
กล้วยเนี่ยผสมเลย
แทนเงินปลูกกัน <laughs> ลงมือเองนะ
ครับ
คือไม่ต้องใช้สแลนคุมไงถ้า
เออนั่นแหละอ่ะเพราะว่ามันมีร่มอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องปลูก
ถ้าถ้าเรา
ถ้า
ถ้าเราไม่งั้นไปเสียเงินซื้อสแลนอีก
ถ้าเราจะปลูกนะครับเราจะปลูกเลยไม่ได้ ต้องสร้างหน้าดินก่อนเราเอามาเอามาทำเป็นชั้นแล้ว
อืม
แต่ดูเป็นแล้วนะดูแล้วเข้าทาง
ก็ปลูกเลยครับปลูกเลยจะงามเลยครับ
ขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
แทนเงิน
ครับติดเลยครับ
แทนเงินปลูกแล้วนี่
แต่มันไม่ดอมันไม่ชอบแดดแล้ว
อันนี้เพิ่งปลูกได้สี่วันนี่ครับ
เราต้องต้องได้แดดบ้างนะ
ครับ
ที่มันล่มไปนะ
ก็
ลอง
ปลูกเผื่อหน้าเดือนห้าครับแดดจะจ้า เราจะเอาผลตอนนั้นครับ
แล้วเก็บหน่อไม้บ้างยังหน่อไม้เนี่ย
หน่อไม้ตอนนี้พักอยู่
ห้ามเก็บหยุดไปก่อนให้มันโต
มันไม่ มันจะพักหน่ออยู่สามเดือน
ยังยังไม่ถึง ท่านฮะยังยังไม่
อ๋อ
เดือนมีนาจะเริ่มออก
จะถึงปีเนี่ย
นี่ไผ่หวานใช่ไหมเนี่ย
ครับ
งวดเนี้ยวันที่ยี่สิบเก้าที่
ไปเลี้ยงหวานสีทอง
จะพรุ่งนี้
มาทาง เห็นสุญญตาไหมครับ
เออไม่ใช่
พูดอย่างนี้ตรงนี้ก็ได้
ผำเนี่ยครับมันจะชอบมีต้นไม้จามจุรีใหญ่ๆแล้วก็มีสระอยู่ข้างในจามจุรีจะอ้อมตามข้างสระนะครับสระนั้นจะลึกน้ำจะเย็นนะครับมันจะออกตลอดปีเลยเพราะว่ามันจะได้ปุ๋ยจากใบใบจามจุรีนะครับ
อ๋อพึ่งพากันเองนะ
ครับมันจะพึ่งพาตัวนี้ครับ ตัวนี้ ดอกไม้ตรงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำ ครับ อยู่ที่แห้งนะครับมะเขือตัวนี้แต่ก่อนงามมากพอดีหนอนมาเจาะตายนะครับผักผักหอมตรงนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำ คือมันจะมีถังปุ๋ย อันนี้ผักหอมไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำ ผมใช้พวก ปุ๋ยมาหมักใส่นะครับ
อ๋อเป็นหลุมอยู่นี้เลย
ครับมันจะเป็นหลุมปุ๋ยอยู่เนี่ย อันนี้ผักหอม
ผักโขมครับ
อ่าอันนี้กะเพราไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อ๋อแล้วแล้วหลุมปุ๋ยนี่
อ่ะ
ขุดหลุมไว้ใช่ไหม
ก็ขุดหลุมแล้วเอาถังแบบถังส้วมครับ เอาถังปูน แบบแบบถังส้วม ฝังฝังเหมือนส้วมเลย
อ๋อ
ครับ แล้วเราจะมีเศษอาหารมี น้ำข้าวมีอะไรก็มาเทหมักไว้น้ำล้างถ้วยล้างชามมาเทรวมไว้ ครับ
อืม
พอมันเกิดการหมักปุ๊บมันจะมีก๊าซมีอะไรแล้วก็
แก๊สเอาไปไหน
ฮะ
แก๊สก็ปล่อยให้มันขึ้นมาเอง
ก๊าซมันก็จะซึมออกตามข้างๆนี่แหละครับแล้วก็จะมีน้ำมาซึมออกข้างๆมันก็จะเป็นปุ๋ยละ
แล้วทำให้อ้อยงาม
ว่าก็รับ น้ำพวกนี้มันก็เขียว
แล้วถ้าไม่มีปุ๋ยนี่ถ้าไม่มีถังหมักนี่จะงามเท่านี้ไหม
ก็ไม่งามหรอกครับมันก็จะงามอย่างนั้น เนี่ยก็ปลูกพร้อมกัน
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับ
พร้อมกันนะกี่เดือนแล้วเนี่ย
ครับ ก็ประมาณ สองสามเดือนแล้วครับ
เหรอ
ครับอันนี้สามเดือนลำได้มั้ง
อ๋ออันนี้ได้ได้ได้อานิสงส์ปุ๋ยเลยนะ
ครับ เนี่ยสังเกตดอกไม้นะครับ ดอกไม้จะสีสดมากไม่ได้เคยใส่ปุ๋ยอะไรอะไรให้แล้วดินนี่จะขุดขุดมาเป็นดินทรายล้วนๆตรงเนี้ย
อืม
ทรายแบบที่ผมขุดขึ้นมาไม่มีธาตุอาหารแล้ว
อ่า
แต่เราสร้างปุ๋ยน้ำต่อไปผมจะทำ แบบเนี้ย
เป็นร่องเป็นท่อต่อไปเลยวะ
เป็นท่อเป็นจุดแล้วก็จะปลูกไม้ล้อมไว้
อ่า
อ่าแล้วก็เติมปุ๋ยตรงเนี้ย ถึงเวลาก็
เอาเศษอาหาร
ครับก็หมัก
เอาเอาเอามูลวัวมูลคนด้วยป่ะ
ได้ครับเป็นอุจจาระเป็นอะไรแล้วแต่เราจะหามาหมักนะครับแล้วก็ปิดให้ดี ปิด
กันกินออก
กันแมลงไปไข่กันอะไรนะครับไม่ให้มีเชื้อมีอะไร
นี่เราปิดฝาไว้ด้วย
ปิดฝาครับปิดฝาอย่างดีเอาทรายคุมอย่างดีไม่ให้มีแมลงมีหนอนมีอะไรไปไข่แล้วจะเกิดการหมักแล้วไอมันก็จะออกออกมาข้างๆซึมตามข้าง
ข้างถังนะ
ข้างถังครับ
เป็นส้วมซึมอ่ะนะเนี่ย
ครับมันจะเป็นส้วมซึมออกข้างนะครับไม่ให้ซึมลงข้างล่างข้างล่างนี้ต้องปิด เอาให้เต็มเลยเต็มแล้วก็พอ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวมันนั่นเราก็หามาเติมใหม่
ใช้กี่ท่อเนี่ยใช้กี่ท่อ
อันนี้ผมทำสามท่อต่อไปผมจะทำท่อสองท่อก็พอ ต่อไปนะครับจะทำแค่สองท่อ อ่า
ครับครับ
ครับ